ส่งงานครับ Accord เจ็ดแปด นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะฮะ ล้อเดิม ท่อเดิม แต่ไม่มีแคทนะครับ คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนน้ำมัน โซฮอล์เก้าห้า นะครับ แต่ว่า รถใช้ แอล พี จี ด้วยนะฮะ นี่นะครับ แอล พี จี ปิดอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวอธิบายทีหลัง อ่ะ โอเค ก็ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ อันนี้นะฮะ ปกติ จี แปด ใส่เกียร์ดี รอบจะตกกว่านี้นะครับ หมายถึงเครื่อง สองจุดสี่ นะ แต่ถ้า สองจุดศูนย์ เนี่ย ต่ำเตี้ยเรียดินอยู่แล้วนะฮะ <laughs> เพราะผมก็ใช้ สองจุดศูนย์ อยู่นะครับ โอเคก็ คันนี้จูนน้ำมัน โซฮอล์เก้าห้า นะครับ มีระบบ แอล พี จี ด้วยนะฮะ ก็หลังจูนเสร็จไปเก็บ จูนระบบแก๊สใหม่หน่อยนะครับ บางมากๆ บางเกินไปนะฮะ บางน่ากลัวนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไอ Man ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค ก็คันนี้มาจูนแถวคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดผมรับทำที่หน้าบ้านผมเองนะ ผมรับเฉพาะจูนอย่างเดียวนะครับ ตั้งวาล์วหรือหัวทงหัวเทียนหัวชงหัวฉีดผมไม่ยุ่งเลยนะฮะ ผม ถนัดจูนอย่างเดียวนะครับ ที่คลองที่เสรีไทยเจ็ดสามผมจะมีทีมช่างนะฮะ นะครับอันนั้นรับตั้งวาล์ว service Honda ทั่วไปทำหมดเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตาเร่งกันว่าเป็นยังไงนะฮะ จี แปด สองจุดสี่ ไมล์สองแสนต้นๆนะครับ ไม่มี catalytic ด้วย ไปโซฮอลเก้าห้า นะ ตอนนี้ เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ พอเถอะ มาเยอะ อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord จี แปด สองจุดสี่ นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็ สำหรับตระกูล Accord ตระกูล ซี อาร์ วี นะครับ อะไรที่เป็น อาร์ ยี่สิบ เค ยี่สิบสี่ นะฮะ ผมปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นหมดนะครับ เป็น โรคประจำตัวของพวกนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ P-Tuned นะครับหน้าอูอยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการในการจูนนะฮะ แล้วก็ P-Tuned จูนคันละสามพันห้าร้อยบาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะ อ่ายกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ ออโต้ไป เอ็ม ที เอ็ม ที ไปออโต้หรือติดตั้งเทอร์โบมาใหม่อย่าจูนของเดิมนะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามเราในทั้งสามช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จูน Remap Honda ก็เจอเลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับ เนี่ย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 อ่า นิดนึงครับสำหรับรถรถไม่มีแคทนะครับ ก่อนจะทะลวงออกที่ไปแลกเงินกันคิดกันสักนิดนะฮะ ก็ผมอาจจะใช้คำที่ไม่ถูกต้องนะครับ อ่า ก็หนึ่งมันมันไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ อันนั้นทุกคนรู้หมดนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะขาดไปคืออัตราเร่งต้นมันจะหายนะฮะ คือปกติเหยียบคันเร่งจะติดเท้านะฮะ แต่พอไม่มี catalytic มันจะไม่ติดเท้านะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บคีบท่อผมก่อน หลุดเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับ G แปด สองจุดสี่ นะฮะ น้ำมัน เก้าสิบห้า มีแก๊สด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวเก็บคีบท่อก่อน หลุดเรียบร้อย เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักเลย ดูกันไหมอืมโอเค โอเค ขอบคุณครับ